ป้าโต กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC แท็กแพงสุขุสุคนสมองสุบอล สบายดียามแรง มอยายะ กินกระโพดกระโพ ของจนสิแตก อันนี้แม่อันนี้ก็ แม่อันนี้ อันนั้นเจ้าของอันนั้นเจ้าของเห็นยังเฮ้ย เฮ้ย เจ้าน่ะ <laughs> มันก็นั่งคักแท้น่ะ <laughs> เขียนหนังสือ เขียนเล่นในมอนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พอมินนี่กับนั่งงามๆในก็หลัวคนหู พอมินนี่กับน้องโตโน่กำลังเมื่อรับข่าวดี อยู่หันสีเขียว กำลังมาว่าสะ ผลเยอะๆเนาะ สำสางหน่อย กำลังมาสิบนว่ะ มารอลุ้นนำกัน ว่าจะได้อะไรมา มาแล้ว ได้อะไรสิ
ยังอันนี้ยะกินนะ
ครับ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อ้าวน่ารักจังเลย
นะคะ
เอ้าทำไมมันเหี้ยล่ะ
ยะ
ยังอะไรคือเนี่ยนี่ ตอบขาด
<laughs> ขออภัยพี่น้องมันเหี้ยขออภัยมันเหี้ยขอไทย
ครับจับ
มันขาดบ่
มัน
โอ้อันนี้เฮ้ยไปหับข่าวดีนะ โถโถโถ
โอ้ย
เอากลับเมียนว่าแต่ว่าน้ำมง
โอ้โห ขาดมานำทาง
เอากลับเมียน
มันคือขาดเฮ้ย
มันสอบอันนี้นะ เดี๋ยวว่ามันหยาเอาเลยได้น้อยหนึ่งอ่ะมันหยาเอา
โอ้อามผู้ใหญ่ใจบุญซื้อข่าวสารให้บ่
ใช้เงินหน่อยทิมนะ เดี๋ยวว่าลงทิมนะ
อ๋อได้เงินอีก 1,000 บาท
ได้เงินอีกได้พี่น้องเอ้ย ดีใจน้ำร้านเท่ากับอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะพาน้องโตโน่ เมื่อเอาเข่า ผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้ อันนี้ก็คุณพี่คนสวยอีกคนนึงเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็เอาเงินให้น้องโตโน่ 1,000 บาท
ขอบคุณหลายๆจ้า
โด
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่เมตตาน้องโตโน
ที่เมตตา
เมตตา
่
น้องโตโน่
ขอบคุณขอบคุณในไลน์เนาะ
น้องโตโน่เล็กขยันพี่น้อง
โอ้ย ได้เข่า
คนขยัน
โธ่ดีใจอยู่ว่าตัวเนาะ
ดีใจ
จะไปซื้อหยังเงิน1,000
ไปชื่อเชือก แขนยาว
ไปแค่ยาว
พังอาสิพาไป ซื้ออันบัตรตลาดนัดเนาะ
เออ
เลือกเอาโลด
เลย
เลือกเอา เก็บไว้ดีๆเด้อ
อยากไปซื้อเสื้อแขนยาวว่าซั่นพี่น้อง
มันยามหนาวมาหอดเลยเด้
แบบ น้ำหนาวมาฮอดแล้วเด้แบบเสื้อผ้ากะ
ส่งนี่ส่งขยามียักตัวส่งขยากัน
มี ตัวเดียว
แบบบ่มีตัวใหม่คือหมู่ว่าซั่นนะเนาะ
ส่งขยามีตัวเดียว
เฮ้ย
ชื่อ
ต่อไปตัวต้องใส่กางเกงขายาวเลยตัวเป็นบ่าวเลยตัวจะไปใส่ได้เดียวนี่ล่ะ
มันคือเล็กน้อย บนบ่มีเด้ก็เลยอัน ใส่แต่ขาสันส่งขยามีตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
สุโพ
โตมักอยู่เฮ้ยกันส่งขายาว
มักใส่อยู่บ่คันมันมีนะ
มักใส่บ่
มัก
โอเคเดี๋ยวเองสิพาไปซื้อส่งวอร์มเนาะ
แม่เอาเงินพาไปซื้อเด้อ
มันจังเท่ มาส่งวอร์ม ของจากมาส่งวอร์ม
ส่ง
แบบ
บ่เอาวอร์มแน่เอายีนแน่
สมมติอยากไปหัดบันนี่ก็ใส่ส่งยีน
แม่น
แต่จะแขนยาวตัวจะไปเฮ็ดได้เดียวนี่บัดนี้มันเป็นเด็กน้อยเอ้ยอ่ะ โอ้ย
ได้ตั้ง1,000บ่เลย โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเลย
ดีใจนำหลานพี่น้องเอ้ย
เนาะ ได้ทั้งเข่าได้ทั้งเงินเลย
มาเนาะมาเกี่ยวมือคนเขามือเดียวแล้วเขาได้เงิน
แม่น
กะแห้งก็ได้โอ
แห้งได้เท่าไห้ร่มื้อนะ
ย
300
โอ้โหไปซื้อยังไง
โผ
ยังยังอยู่
ยังครบว่า 300
ชื่อแต่เงินตัวเก่า
โอ้มีเงินเก่าเงินใหม่อีก
อ๋อ
โอ้
แต่อยู่บ้านเหรอ
เพิ่นไปหับจ้างเล่เมื่อซอยพี่น้องอะไรพี่น้องเอาให้เนาะ
แม่นเพิ่นทางบ้านเพิ่นเอาเขาให้แน่แล้วเอาเงินให้นำเด้ได้ทั้งเงินแน่ได้ทั้งเขาแน่เขาเจ้า
พี่น้องทั้งแม่เพิ่น
ก็คิดว่าลูกหลานบ่มีแล้วเพิ่นก็ได้เนาะเอาทั้งเงินแน่ให้เขาแน่มากิน
แม่น อยู่สรุปเข็นบ่เว้าอยู่ซั่นล่ะ
เข็นนะใส่บน
ผู้มอยายะโอ้ ได้ข้าวได้ทั้งข้าวทั้งเงินมากินขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่าน ที่เมตตาน้องโตโน่พี่น้อยเด็กน้อยคนขยัน โอ้อาปกติไปเอารถเข็นมา อายุ เมื่อหายหัวเทือน
โอ้กินหากินเรือมันมุ่นเลย ง่ายขึ้นเด้อตัวเนาะ นอนโซดาเด้อขังนะ มาเอาย่อกระดาษเอาย่อกระดาษมา
นี่ยากไปเถอะ
เอามา
โอเค โอ้ยตะเกาะกันได้เนาะในเรื่อง
เรื่องมาเจ๊
ล็อกเลยเฮ้ย เดี๋ยวตลาดนัดวันอาทิตย์อาสิพาลงไปเลือก อยากได้แบบใด เนาะพอได้ใส่ใหม่ๆคือหมู่
อืม
คืออันเล็กน้อยลูกคนอื่นทั่วไป
ลูกบีอยากแตกและรถอายก็ได้ไม่แน่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อันโนมายุจะได้ไปโทษเถอะนะ หมอนี่
วางยุกก้าแล้วก็ตีนแตก
<laughs> ยุกับซ่าลูกบี้แตก
ยุกกับซ้ากับลูกบีแตกอยู่แหละโอ้ย โน่เอ้ย
เออย่า
เสียหน่อยเสียหน่อยเสียหน่อยใช้ โตโน่ โอ้ได้เข่ามากพอเด้อในโตโน่ธรรมดาเด้อ
ดีใจบ่
ใจน้ำโตโน่เด้อ
โอ้ยสิตกเพื่อนนี่นะ
ลงมาหับโศกเด้อ
เข้ามาน้องโตโน่นี่ไปเฮ็ดงานนี่เนาะ
ผู้ใหญ่ใจบุญชื่อให้
ไปค้นเข่ามือเดียว
ขอบคุณเพิ่นให้ร้อย
ได้ทั้งข่าวสารได้ทั้งเงิน โอ้ย
ลงมาพี่ก็ได้ปะ ลงมาพี่ก็ได้ปะ
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตา
ขอบใจเด้อ สบายดีก็มานั่งนี่พี่ก็ลูก
พ่อเพิ่นเด้อพี่น้องนะ พ่อเพิ่น
เข่าได้
นั่งมันงามในล่ะ
โอ้ยยังแก่กับปุกลงมาบ่อันนี้
ไม่นั่งพี่ก็ได้
แนวนี้กับห้วยโนเมื่อ
เฮ้ยบ่ฮักป่ะนี่
โน
โอ้เนาะ
คือย้อนรถหมวกอยู่นี่
จังว่า
โอ้ย
เดี๋ยวสิขึ้นได้คนนั่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ยโนคะแนนนี่นะเมื่อเกี่ยวข้าวซอยอัน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อมาช่วยกันแหละ
แม่เท่นจนแล้วแล้วคะแนนนี้เนาะ
ให้ร่ำให้รวย
โน่เด้อ
ได้เพิ่มได้บุญ
เออ
โอ้ยเนาะขอบคุณขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
โดย
โอ้ย
โดยขอบคุณละลายผู้ใหญ่ใจบุญ
ความเจ็บจะได้ความไข่จะมี
ใช่เฮ้ยโซ่มึงดู
ได้เงินอีก1,000คนนี่
ปิ่นหัวลง
เอาปีคนละ
โอ้ยเพ่นสีวิน
1,000 บาทถูกได้โอ้ยเนาะ
น้องโตโน่นี่เนาะ
นะ
ได้ทั้งเข่าแน่ได้ทั้งเงินพร้อม
เธอ ดีใจบ่เฮ้ยดีใจบ่
ดีใจมันก็ว่าอย่างที่ทำ
ดีใจจนบ่มีความเว้าบ่
แมน
<laughs>
<laughs> ไอ้โน่
คุณเพิ่นแน่ลอย
เลยเนาะ บ่มีหยังตอบแทนเนาะเขามีแต่คำ
มีหยังตอบแทนแล้วตัวน้อย
ขออวยชัยให้พร ให้
อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
คุณพี่เนาะ ทั้งสองท่านเนาะผู้ซื้อเขาแล้วก็ผู้เอาเงินให้น้องโตโน่เนาะ
โอ้ย
ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อเนาะ
ให้น้องโตโน่ครับมา 1,000 บาทก็ให้กลับไป1
ให้ร่ำรวยๆในหน้าที่การงานเนาะ
ล้าน ล้านล้านดอลลาร์เอาเป็น
ให้กับคืน1 ล้านบาทเด้อเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
สาธุ โอ้ยเนาะ
อ้าว
กินข้าวแลงกันยังวันนี้
โอ้ยกับป่าแล้วนึ่งปลาเค็งแล้ว
โอ้แต่ปลาเค็ง
อืม
เก่ง
หลายเติบได้นี่นะ
ห่วย
หลายโลเติบ
นั่นแหละ
เครื่องกระสอบข้าวสาร
10 30ปลายโลกูได้นี่ฮอด
อืม
แม่น
40กูได้นี่นะ
ฮอดและ 30 โลนี่
กลัวอยู่ดอก
หนักหนักเลย
ยังเงินสิไปงมปลาขอนยังบ่ทันได้อันนั้นยังวะ
อ่า
ไอ้ตัวโน้ฮัม
ดังยั่วยั่วอยู่
เจ้าเอ๋ย
แม่เท่นแห่งถามอยู่ห้วยเฮ้ยว่าซั่น สิได้กินปลาน้ำมอโนอยู่ได้ว่าจะมันยังพายุยังสิมาอยู่
ปลาเค็งใด
เมื่อพายุยังสิมาอยู่บ่
ปลาเค็ง
เออ
อาเจ้านะครับ อึ๊บ
มีแต่ปลาเค็งไหน
โอ้ธรรมดาด้วยนี่
ไปสิขึ้นก่อนมัน
ไปก่อนบ่
เขาก็เจ้าก็มาให้
บริการถึงที่
เฮ้ยเน็บอกไว้ตายแล้วต้องใช้
ปาโต
เราไปช่วงไฟอันนี้นำล่อนะโอ้ย
ตามหาได้เลย
โอ้ส่งฮอดเฮือนพู
เฮ้ยสิเอาไปส่งครับบ่น่ะ
โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากแล้วก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ เพื่อสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชม
เลย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคน สบายดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ